สวัสดีครับครับผมแบงค์ก็เป็น caster ผมนั่งอยู่ cast เกม Attack on Titan อีกเช่นเคยผมหลังจาก part ที่แล้วซาชาก็ได้เจอกับไททันลิงผมนะแต่ยังฆ่าไม่ได้แม่งหนีไปก่อน part นี้จะได้ฆ่าแม่งเปล่าด้วยผมจะฆ่าได้นะเว้ยอยาอยาแล้วก็ part ที่แล้วผมต้องไปเล่น mission นอกเวลามาเพื่อที่จะได้เป็น mission ต่อไปใช่ไหมผมนะผมเล่นมาเสร็จแล้วอืมนั้นก็มาเริ่มกันเลยมาต่อ mission หลักกันต่อเลยซึ่ง mission สำรองส่วนใหญ่ผมเล่นผมใช้ Mikasa ผมนะเพราะว่าเธอเทพมากผมว่าเทพที่สุดในบรรดาคนที่ธรรมดาที่ไปฆ่าไททันแล้วผมว่า Levi อาจจะตีแรงจริงแต่ว่าใช้แก๊สเปลืองแต่ Mikasa นี่ก็ตีแรงเป็นอันดับสองแต่ว่าคุณเธอที่ใช้แก๊สค่อนข้างจะประหยัดครับผมนะคือผมเล่น mission นอกเวลาผมแทบไม่ต้องเติมแก๊สเลยตลอด mission นะคิดดูแล้วกันว่ามันประหยัดขนาดไหนดังนั้นผมถึงได้ใช้ Mikasa เออและตอนที่ผมเล่นผมเจอมาผมนะว่า Mikasa มีชุดนี้ด้วยผมไม่รู้ผมมีชุดนี้แต่เมื่อไหร่เว้ยชุดโลลิต้าสีขาวสุดน่ารักครับผมนะโอ้โห Mikasa กูนี่ขี้ขู่เลย <laughs> แล้วก็ผมอัปเกรดอาวุธมาผมนะจากสีเขียวกลายเป็นสีเหลืองเห็นไหมผมนะเป็นสีเหลืองผสมม่วงอัปเกรดมาอีกขั้นหนึ่งให้มันเทพขึ้นเลยแบบนี้โอเคอย่าให้เสียเวลาเรามาเริ่ม mission หลักกันต่อเลยมาอืมอ้าวเมื่อกี้ลืมดูชิบหายแล้วมันก็จริงนะถ้าเป็นเรื่องนั้นก็เป็นอะไรที่แย่มากเลยเราไปเช็คกำแพงกันหน่อยไหมโอเคกำแพงก็คือไททันอยู่ในกำแพงโรเซ่แล้วเราจะไปเช็คกันไปรีบมาเร็วโอเคไปดูนี่เป็นไงเดี๋ยวผมจะแสดงให้ทุกท่านเห็นถึงความเทพของ Mikasa ผมนะเธอเทพจริงเธอเทพจริงเทพและประหยัดแก๊ส
予想していた範囲は見たはずだが
เออนี่ก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่เราต้องมาเช็คกันแล้วนะแต่ว่าอืมรู้สึกว่ารูมันจะอยู่ข้างหน้าไปป่ะรูที่ไททันพังเข้ามา
あれは
เออเออนั่นนั่นมันชันชาชาชาไม่รู้เรื่องแล้วเออเออพูดเรื่องอะไรเออทำไมมึงต้องติดขัดด้วยวะอ่าไม่รู้เรื่องรูอะไรใครทำไม่รู้เรื่องเลยเออมึงจะติดขัดทำไมเดี๋ยว
調査兵団か
ทีมสำรวจเหรอฉันลิโก้บลัสเซกาจากทีมทีมซ่อมกำแพงงั้นพวกนายเจอรูที่กำแพงมันพังยังไม่เลยครับน่าจะอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าเด้อนี่คือเขตการดูแลของคนซ่อมกำแพงไม่มีรายงานมาเลยว่ามันจะมีรูหรืออะไรฮะมั่วเปล่าพวกนายระหว่างทางมาพลาดกันเปล่าเออถ้าเกิดผมเจอแล้วก็ผมว่าผมไม่น่าจะพลาดนะรูมันต้องใหญ่พอให้ไททันเข้ามาใช่ไหมมันก็ไม่ใช่ว่าจะเล็กนะมันจะพลาดได้เลยเฮ้ยเรามีปัญหากันแล้วเฮ้ยอะไรเนอะ รู้สึกว่าไททันเป็นฝูงกำลังมาเลยอ่ะทัพหลักโดนล้อมไปหมดแล้ว เฮ้ยว่าอะไรเดี๋ยวเฮ้ย
すぐに戻って
งั้นเราก็รีบกลับกันเถอะไปช่วยทัพหลักกันก่อนอืม
本隊の離脱を支援し、駐屯兵団も準備が整い次第加勢する。
ไป ทีมสำรวจและก็ทีมกำลังจะตามมาโอเค โอเคค่ะมา Mikasa จะฆ่าไททันแบบชุดสวยๆแบบนะ <laughs> น่ารักกว่าลิต้าทีเดียวเออแล้วก็มี mission พิเศษนะผมนะครั้งนี้คืออะไรบ้างป้องกันไม่ให้แจนถูกฆ่าแล้วก็ต้องทำลาย mission สีเขียวต้องทำให้ครบ mission สีเขียวทุกอันแล้วก็ฆ่าไททันสี่สิบตัว สี่สิบตัวเลยเหรอทำพวกนี้หมดจะได้เจอกับไททันสุดประหลาดแล้วก็สุดแกร่งเพื่อจะได้ item สุดเทพผมนะ แต่ว่าสี่สิบตัวเลยเหรอเกินไปไหม <laughs> เยอะไปไหม แต่ก็มา Mikasa บอกมาค่ะหนูจะโหดแบบน่ารักอะไรฮะมึงก้มทำไม และ Mikasa ผมก็มีท่าปั่นแบบ Levi ผมนะผมเล่นจนอัพเนี่ยอืมมาจากไกลๆจะปั่นได้อย่างสวย ใครอีก ไงตัวสักกระเปียกไปไหนหลบอยู่หลังต้นไม้ปุ๊บปั่นมาแล้วค่ะ Mikasa บอกยาค่ะพ่อหนูก็เป็นลูกข่างเหมือนกันค่ะไม่ใช่ Levi คนเดียวเอ๊ะหรือบางทีเราจะมีพ่อคนเดียวกันวะ <laughs> ใครจะรู้ อะไรอะไรฮะแหมมึงเอาหน้าหน้าแม่งใหญ่แม่งมากันผมไอ้เวนี่ อะไรฮะ หลังคอเลยไม่มีของนี่กูง่ายเลยมีของไหมมีของอีกเวรกรรมงั้นต้องทำลายของก่อน ทำลายแขนมันก่อนไม่พังรัวสิครับอย่ากูมีท่า skill รัวอย่าลืมแล้วก็ท่าปั่นแบบ Levi ติดหน้าอย่ากูรู้ว่าจะติดหน้ามึงหันมาทำไมเนี่ยฮะหันตามมามึงคิดว่าหน้ามึงจะปกป้องคอมึงได้เหรอครับฮะฮะ ไปปกป้องคอจาก Mikasa ได้อะอย่าหวั่นอย่าฝัน มาจิ๊บปั่นขาจากนั้นก็ลงมาที่คอหมุนไปจ้าอะไรอ้าว มาโถยมาขอความช่วยเหลือเดี๋ยวฆ่าตัวนี้ก่อนเดี๋ยวไปช่วยมาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วไหนตัวไหน ไหนวะไหนวะ ไหนอ๋อนี่ไงฮุบช่วยมันก่อนอืมตีมันสะกิดสะกิดไททันเฉยๆไม่ได้กะจะฆ่าเมื่อกี้โอเคมาอืมจากนั้นก็ตัดได้เลยมาหลังคอทันที แล้วก็หน้าไม้ตายทันทีตรงนี้มันเยอะกูใช้เลยละกันอย่าให้เสียเวลาได้ปุ๊บกูใช้ปั๊บผมนะช่วงนี้ เนี่ยผมได้เรียนรู้แล้วว่าถ้าไม่ตายใช้มามาปุ๊บต้องใช้ปั๊บ มาตัวที่หนึ่งอ้าว กำลังฆ่าเหมือนมันเลยไททันลิงเอามาอีกแล้วเหรอใช่ไหมตกลงมึงจะมาใช่ไหมมึงเล่นหินทำไมเนี่ยฮะ ไม่มีอะไรจะเล่นใช่ไหมฮึบเออติดขาเหงือติดขาเหงือเข้าใหม่ก็ได้อะไรหลังคอหลังคอมาติดไอ้ทันชาติข้างหน้าไอ้เวเนี้ย ไม่สนนะผมนะกูรัวมากตอนนี้ไม่สนอะไรทั้งสิ้นเอาหลังคอมึงมา เก้าพันบิตตัวอะไรอีกอะไร มองทำไมมองทำไมบอกว่าอย่ามองตามมันปกป้องปกป้องคอมึงไม่ได้หรอครับกูบอกให้นะ อะไรแขนแขน อืมขาต่อไปหลังคอหมุนแบบ Levi ปุ๊บอืมปุ๊บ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 แน่ ถ้ามาจากไกลๆมันจะเป็นหมุน Levi แล้วมันจะแรงมากผมนะ แต่ว่าไม่ค่อยจะมีระยะให้เลยช่วงนี้อืม อันนี้จุดแดงๆนี่คืออะไรอ๋อจุดแดงๆนี่คือไอ้ไททันลิงจะปาไปเจ้าไปไททันลิงมาอยู่ที่ไหนใน map นี้วะผมไม่เห็นเลยเนี่ย <laughs> ไงลิโก้มี mission อะไร เจอลิโก้แล้วไงลิโก้ ทำไงดีคะทำไงดีคะ โอ้แม่งปามาค่ะ
砲台の準備を急げ。
ช่วยเออช่วยติดตัวในการนี้โอเค ลิโก้โอ้มันปามาเรื่อยๆเนี่ย
整う前にやられちまう。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบเกือบ
準備が終わるまで耐えるんだ。
ทำอะไรก็ทำแต่ค่ะลิโก้โอเคทำลายเออไททันพวกนี้ใช่ไหมได้เดี๋ยวทำให้ อืม อืมขาดต่อไปก็หลังคอเบส ปันอืมเรียบร้อยตัวไหนอยู่ยายาพักยา อย่าให้ต้องรอนานชัวชัวฟันรัวๆอะไรขาชัว ชัวหลังคอทันทีอย่างรวดเร็วตัวต่อไปเลยดีกว่าไหมกลิ้งกลิ้งกลิ้งทำไมฟันฟันขาขาดจากนั้นลงคอกลิ้งกลิ้งมึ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 งเต้นเนี่ยฮะมึงเต้นทำไมฮะใครบอกให้มึงเต้นแถวนี้แถวที่แถวนี้ไม่อนุญาตให้ไททันมาเต้นเว้ยเอาเลย Mikasa เลือดโชกแต่ว่าเท่มาก ใส่ชุดน่ารักแต่กูยังเท่ Mikasa บอกมาอะไรเอามอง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 ทำไมมองตามทำไมอืมขาแขนขาแขนแขนขาหายเหี่ยวอะไรก็ตาไปอะไรแขนต่อเลยเฮ้ยอ้าวอยู่มาเอเออเจนเฉยเลย mission ม่วงดื้อๆเลยเหรอกูจะไปทันไหมเนี่ย Mikasa บอกเออแต่โอเคแต่ตรงนี้พอดีไม่ใช่ไม่ใช่ไลเนอร์เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันฮานเนสดีกว่าฮานเนสมาทำหาแล้วนะชิบหายแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วฮานเนสฮานเนสกำลังไปฮานเนสฮานเนสไอเวนฮานเนส เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วอุ้ยจะทันไหมเนี่ยอู้ฮานเนส พุ่งมาแต่ไกลมาแล้วทันแล้วทันแล้วโอ้ เกือบไม่ทัน ฮานเนสมึงรีบเหรอเฮ้ยมึงกูเห็นมึงก็ยืนอยู่เฉยๆไม่เห็นจะทำรีบหาเหวอะไรเลยอยู่ๆขึ้นมาสีม่วงกูตกใจเวน แล้วไงอ่ะทำอะไร เออ เตรียมปืนใหญ่ให้พร้อมเออแล้วทำไงอ่ะจะเตรียมยังไง
巨人が来ます。
ไททันมาแล้วไม่มีเวลาแล้วฆ่าให้เตรียมแล้ว เออก็ฆ่าไททันก่อนแล้วค่อยเตรียมอะไรของคนเนอแหละโอ้โหมันก็ปามาอยู่ได้เวนี่โอเคนะเออ ฆ่าพวกนี้ให้หมดจัดแต่หลังคอมุอ๋อ กูเห็นข้างหน้าพุ่งไป หวัดดีหลังคอ อ๋อ มีอีกไหมรอบๆกายมีอีกตัวนึงอยู่ตรงนี้จัดไปหลังคออ๋อ ไม่ตายเอาใส่ต่อ มึงจะตายไหมอ่ะมีอีกตัวจัดไปค่ะหน้ามึงใหญ่เนาะ ใหญ่อะหัวมึงใหญ่อะฮะอีกตัวค่ะต่อไปเลยอย่าได้เสียเวลา โคตรรัวผมนะผมบอกแล้ว Mikasa แม่งรัวมาก ได้ทำให้ตายอีกรอบแล้วจัดไปดิคล้ายรออะไร เนี่ยผมนะใช้ทำให้ตายได้เรื่อยๆแทบไม่ต้องใช้แก๊สเติมหรืออะไรเลย <laughs> บอกแล้วว่าหนูประหยัดหนูประหยัดค่ะหนูเทพแบบประหยัดโอเคป่ะคะ มานะข้างหน้านี่อะไรตัวตัวซักกระเปียกตัวซักกระเปียกตีแล้วก็ลอดหว่างขามันโอ้โหแน่นอนจริงอ้าว มึงมาเลยไททันตัวสุดท้ายไททันลิงอ๋อตัวสุดท้ายคือเราต้องสู้กับไททันลิงเหรอรอบนี้จะฆ่ามันได้ยังแต่ว่าผมทำ quest ไอ้นั่นอยู่อะทำ quest ที่จะได้ไททันปริศนา แต่หานี่โผล่มาแล้ว เดี๋ยวค่อยข่าวเฮ้ยอเวนมาไงวะเนี่ยอยู่ๆกูโดนอะไรกูไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้ โอ้ เมื่อกี้เห็นป่ะครับอยู่ๆผมโดนตบตุ้มล่วงลงมากูยังไม่รู้เรื่องหาอะไรเลยไอ้เวดิมึงเล่นทีเผลอกูเหรอฮะฮะ มึงเล่นทีเผลอกูเหรอไอ้เวนมึงตบกูดื้อๆเลยสาดิ เออแต่ว่าเออรักษาได้แล้วโอเค เดี๋ยวขอดู mission พิเศษก่อน ต้องจัดการ mission เขียว mission เขียวไม่ครบแล้วก็ฆ่าไททันสี่สิบตัว ตอนนี้สามสิบตัวแล้วงั้นเดี๋ยวไปทำ mission เขียวให้ครบก่อน ไป ผมยังไม่รีบฆ่าไททันลิงแล้วกันไปทำ mission เอาไททันวิปริตมาดีกว่าดูที่ว่ามันจะเป็นไททันแบบไหนอ่า อะไรเฮ้ย มุบเออขาเอออะไรคอเลยอย่างเงี้ย โอ้ยเกือบโดนแมงปลามาไอเวนอืมหมื่นหนึ่งเย้ Mikasa ตีเป็นหมื่นนะผมนะใครบอกหนูไม่เทพฮะไลเนอร์เข้าร่วมทีมดีมากต่อไปไปช่วยเบอร์โทรก่อน เบอร์โทร ไปไหนให้เบอร์โทรเบอร์ คนไทยเรียกเบลทูธนะผมนะผมเรียกเบอร์โทร <laughs> ไงเอามึงมึงมึงปีนไปไหน ฆ่าแม่งลายแขนแขนแขนไม่พังไม่พังไม่พังโอ้ตีรัวก็ไม่พังเว้ยไอ้เฮียนี่แม่งไม่ได้อ้วนธรรมดาแม่งหนาด้วยฮะไม่ได้อ้วนธรรมดาแม่งหนาด้วยอะฮะแม่งหนาจริงเนี่ยอืมจะหนาทำไมฮะใครบอกให้มึงหนา ใครอนุญาตให้มึงหนาเบสเรียบร้อยตุ้มล่วงเก็บของไว้ก่อนจัดไป ดาบจะหมดเปลี่ยนดาบซะหน่อยอืม เบลทูธ ให้ไว ตอนนี้ฆ่าไททันสามสิบเก้าตัวหรือแค่ตัวเดียวก็จะเสร็จแล้ว อยู่ไหนวะ บินเอาดูดูมันบินเล่นดูมันบินเล่น <laughs> เอาบินบินบินไปแล้วบินไปแล้วน่าจะได้นะ โอเคนะ มาโอ้ฉันได้แล้วอ๋อมาหามาให้เบลทูธ <laughs> เออโอเคโอเค มา ฆ่าไททันอีกตัวเดียวผมก็จะปลดล็อกได้แล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ย อืมมองไม่ค่อยชัดเลยอืมตัดขาเรียบร้อย มาตัวนี้แหละ จะเรียกไททันปริศนามาอืมมาแล้วผมนะไปไปหามันกันเลย ดูซิว่าเป็นตัวอะไรรอบนี้ผมนะไททันปริศนาที่รออยู่ สีดำๆตรงนั้น ตัวอะไรวะวู้ Armor Titan เวท Armor Titan สีดำล้วนวู้ ใจเย็นใจเย็นเราคุยกันได้อีหนู มาเจอกันนะผมนะ Mikasa ปะทะ Armor Titan โอ้แม่งแม่งแม่งพ่นไฟได้ด้วยเหรอวะ กูตกใจ ตกใจมากโหแล้วไอ้ไททันลิงมันก็จะคอยปาหินช่วยด้วยเนี่ยเดี๋ยวขอเอาแขนมึงก่อนได้แขนแล้ว Armor Titan แล้วไงฮะโอ้ ต่อยเต็มหน้ากูเลยตัดเอ้ยเออ Armor Titan แล้วไงกู Mikasa แตกเรียบร้อย ต่อไปก็คอเดี๋ยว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 ขอขอขอเติมพลังก่อนขอเติมพลังก่อนแป๊บหนึงแป๊บหนึงแป๊บหนึง โอ้ย โอ้หิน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  แม่งเอ้ยอย่าลุมดิวะเดี๋ยวต้องใช้ระเบิดระเบิดแสงนี่แหละจากนั้นก็ตีหลังคอทันทีอย่าให้เสียเวลาเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอามันเอามัน ระเบิดแสงอืมตายเรียบร้อยผมนะไททัน Armor Titan แล้วไง แทบเท้ากูซะเถอะแสดงั่ง <laughs> บอกแล้ว Mikasa ในชุดโลลิต้ามันไปที่โหดมากชุดหนูน่ารักแต่กูโหดมากค่ะบอกเลย อะไรอะ Armor Titan แค่นั้นเองเหรอ Mikasa บอกโอ้โห ไม่ได้อะไรเลย ทีนี้เราต้องมาสู้ไททันลิงใช่ไหมเชียด <laughs> เดี๋ยวเคลียร์พวกไททันที่มันก้างขวางคอนี่หมดกัน เยอะกันเลยเกิน เก็บชิ้นส่วนเล็กน้อยชัวชัวขาดอะอะไร นี่ไงบีไททันสองถ้าเกิดขนที่อยู่ตรงคอไททันลิงถูกทำลายมันจะเอามือมาปิดดังนั้นจะต้องทำลายแขนมาทั้งสองอันกว่าจะตีมันได้เชิด <laughs> มันฆ่ายากจังวะไททันลิงฮะ เอ๊ะดูจากวิธีการฆ่าแล้วท่านจะยากน่าดู อืมอืม มางั้นมาเริ่มกันเลยไททันลิง โอ้มึงมึงตะโกนมึงตะโกนใส่หน้ากูแล้วกูเก็บเนี่ยนะมีด้วยเหรอวะ เดี๋ยวมาอืมป้า อืมเรียบร้อยขา ทีก็ตีตีขาซ้ายมันกูเผาระเบิดเผาขนมาหมดแล้วทีก็ตีขาซ้ายมันอืมขาแล้วโอเคทีก็ริบ ปาใส่ขาขวาโอเคทีก็ ตีเข้าขาขวามัน อืมใช่ชัวเอาอีกดิรออะไรเอาอยู่ตรงไหนเนี่ยเอากูหาตัวกูไม่เจอเจอแล้วโอเคอืมเรียบร้อยทีนี้ก็ไปที่หลังคอ เผาขนตรงหลังคอเสร็จเรียบร้อยทีนี้มันจะเอาแขนมาปิดทีนี้มันจะแขนมาปิดรอเอาแขนมาปิดก่อน โอ้ยมันเยอะอย่างนี้เนี่ยไททันมันโผล่มาอะไรเยอะแยะเนี่ย เวนเอ้ยมองโอ้โห กูงงไก่ไททันแม่งเยอะมาก มึงจะเยอะไปไหนเนี่ยอ้าวที่นี่วิ่งมาทำไมฮะมึงวิ่งมามึงมึงมึงเที่ยวมึงวิ่งมาทำไมฮะ ตัดคอแม่งเลยอืมมามึงเยอะใช่ไหมได้เดี๋ยวกูฆ่ามึงหมดก่อนก็ได้โอ้ยมึงอะไรเนี่ย ลมมึงยังจะโดนกูอีกที่เวรนี่ อ้าวมองมองตัวอย่างกับเปียกฆ่าแม่งสิตัว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัดการแค่ไททันที่มันอยู่รอบๆกัน เจ้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวไททันลิงมันพัฒนาตัวได้ไอ้มันฟื้นตัวได้ป่าวะ เออแม่งเดี๋ยวมันฟื้นตัวไอ้ห่าผมก็ลืมต้องฆ่าแม่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระเบิดปาแขนมันเรียบร้อยทีก็ตัดแขนมันตัดแขนมันเร็วอืมอืมลืมไปมันดีไททันอื่นเพลินลืมไปมันฟื้นตัวได้ เรียบร้อยไหม อ้าว เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น มันฟื้นตัวแล้วเหรอชิบหายแล้ว เนี่ยบอกแล้วไม่น่าจะรอเลย น่าจะฆ่ามันซะหมดไปแม่งฟื้นตัวแล้ว ระเบิดปา ไม่โดนเหรอวะ โดนสักทีเฮ้อ เออโดนสักทีอีเวน กูรอซะนานเลยเดี๋ยว ไปเอาไปเอาไปเอาระเบิดเพิ่มเออเอาระเบิดเพิ่มเร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันฟื้นตัวทัน เร็วดิ ระเบิดจะหมดเอาระเบิดมาเร็วเร็วเร็วตอนนี้มันกำลังปิดคออยู่รีบรีบรีบกลับไปเลยกลับไปเลยเร็ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย ไหนแขนมันเล็งแขนมันเล็งแขนแขนแขนข้างบนแขนข้างบนกูไวเลยแขนข้างบน เออ แก๊สหมดอีกอุ้ยเนาะอ่าเรียบร้อยฟันแขนเอาให้ขาดเอาให้ขาดแล้วค่อยเติมแก๊ส อืม อืมอืม ได้แล้วได้แล้วแล้ว อืมขาดเติมแก๊สเติมแก๊สเวยเด้อไม่มีแก๊สโอ้โหแม่งแหกปาก แหกปากแล้วกูโดน damage ด้วยนะทำได้ไง เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แก๊สก่อนแก๊สก่อนแก๊สหมดแก๊สหมด เดี๋ยวแม่งต้องฟื้นตัวได้แน่เลยเว้ยเด้ยน่าจะไม่ทันแล้ว มา แขนมึง ระเบิดขวดเดี๋ยวระเบิดขวดได้แล้วป้าเรียบร้อยจากนั้นก็ ถึงเวลาเล่นแขนมึงอืม อืมอืม เอาให้ขาดมึงจะเอาลงไหมฮะลงมายังยังเรียบร้อยโอเคอ้าว อะไรวะตีแขนยังไม่ได้ตีหลังคอด้วยเวนเอ้ย มึงยังยื้อชีวิตต่อไปได้ไททันลิงเวน เกือบตายแล้วมึง
今度は逃がさない。
โอ้ Mikasa บอกหนูนี่ล่วงเลยค่ะแม่งแหกปากทีลงมานอน รู้สึกว่าจะโอเคแล้วตอนเนี้ยแต่ว่ามันแปลกมากเลยนะ มันมีรูจริงๆงั้นเหรออืมไม่เห็นเลยใช่ไหม ใช่มันควรจะมีนะผมนะก็เพราะว่าไททันมันเข้ามาได้มันก็ต้องมาเข้าในกำแพงได้มันต้องมีรูใช่ไหมล่ะครับ
巨人化できる人間が壁内にいたとすれば。
มันก็น่าจะ make sense นะที่มนุษย์ที่สามารถแปลงเป็นไททันได้มันอยู่ข้างในกำแพงนี้แต่ว่าเราก็ไม่เห็นไททันที่มันพิเศษอะไรนะ ใช่ อย่างน้อยก็มีแค่ตัวหนึ่งที่มันดูต่างไปนะ
獣の巨人ですね。
ไททันลิงสินะครับ
調査兵団はすでに何度か遭遇しています。
ทีมสำรวจก็เจอมันดูหลายครั้งเหมือนกัน แม่งก็รอดไปทุกทีไม่รู้ทำไม มันจริงหรือเปล่า ที่บอกว่ามันจะชอบโผล่มาเป็นกลุ่มอะฮะ แล้วมันก็หายไปทุกครั้งด้วย
単なる貴公子ではないと。
อืม ไม่คิดว่ามันเป็นตัววิปริตธรรมดาเลยคะ ฉันไม่รู้สิ เอาเป็นว่าเรากลับไปที่จุดรวมพลกันก่อนแล้วกัน ทัพหนุนก็คงจะใกล้มาแล้วล่ะ โอเค เจอสองไททันใน part เดียวผมนะ ไททันเกาะและก็ไททันลิง <laughs> แต่นี่เป็นไททันเกาะแบบพิเศษ ผมมันอาจจะอ่อนกว่าไททันเกาะในเนื้อเรื่องหลักก็ได้ เนี่ยได้ของเพียบเลยผมนะ โอเคคงไม่มีอะไรมากเรามาต่อในเรื่องกันต่อเลยดีกว่า เออมีรูเป็นเลยไม่ได้บ้าเอ้ยทำไมดีอ้าว อะไรวะเนี่ย ผมต้องไปเล่น mission นอกเวลามาให้หมดเลยว่ะ เอาจริงเหรอเฮ้ย แม่งเอ้ย งั้นผมขอตัด part นี้ก่อนนะผมนะ รู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมผ่านในเรื่องหลักในภาคสองเนี่ย ทุกครั้งที่ผ่านในเรื่องหลักต้องไปเล่นในเรื่องนอกเวลา งั้นผมต้องไปเล่นในเรื่องนอกเวลาให้หมดจดไปเลยแล้วค่อยมาเล่นในเรื่องหลักทีเดียวเว้ย ผมไม่รู้ไง คือผมก็เห็นแล้วแหละว่ามันมีในเรื่องสำรองใหม่เนี่ยผมนะ ผมเคลียร์อันนี้หมดแล้วใช่ไหมล่ะ มันมีอันใหม่ก็คืออันนี้ และทุกครั้งที่ผมเคลียร์มันก็จะมีอันใหม่มาเพิ่ม ก็คือผมต้องไปเล่น mission นอกเวลาให้หมดทุกอย่างหมดจดสักประมาณ ยี่สิบสามสิบ quest ให้นั่นเลยเหรอ ถึงจะเล่นเนื้อเรื่องหลักได้โดยที่ไม่ต้องมาเล่นตัวนี้ต่อ บัดซบเอ้ย <laughs> งั้นก็โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วผมนะสำหรับ part นี้ก็ขอลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์และก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์วันที่ต่อไปผมนะ ก็อย่างที่เช่นเคยผมนะพันห้าร้อยไลค์ทุกคลิปก็ลงทุกวันเด้อไว้เจอกันใหม่ครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง